มา เรามาต่อกันเลย นะครับ วันนี้เล่นเป็นตัวผู้หญิงแล้วกันนะ ไอตัวนี้มันล็อกเล่นไม่ได้ ไม่รู้เป็นอะไร มันไม่ได้เป็นอะไรหรอกนะ มันน่าจะขาย ไม่ขายหรืออะไรสักอย่าง อันแรกก็ถูกต้องแล้ว 4 คนนะครับ เอเลี่ยนตัวที่2กันเลย โหมด easy นะครับ โหมด easy ก็ยากแล้วบอกแค่นี้แหละ เอ้า ชิบหาย โหมด easy ก็ยากแล้วนะครับนะ บอกไว้เลย <laughs> ตัดเข้าโฆษณา โฆษณา horror มือปราบผีอะไรอย่างนั่นแหละ เกมใหม่มั้ง ไอ้เหี้ยมีคนไหมเนี่ย มึงมาถึงมึงก็สวัสดีสวัสดีจ้าเหรอ เหี้ย2 คน เจริญละมึงเอ้ย เล่น2 คนอะ 2 คนก็เล่นวะ ไม่ได้ยากอะไรอยู่แล้ว คนไม่ค่อยเล่นนะครับ เขาเบื่อกันแล้วมั้ง เขาน่าจะเบื่อกันแล้ว อ่ะ ก็เปิดประตูได้ เออ เฮ้ย ติดอะไรเนี่ย โอ้ย ติดเก้าอี้ซะงั้น รอกูด้วยดี ไปเลย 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 มันอยู่ไหนวะ เอเลี่ยนเอ็ก มันมาไหม มันมาไหม เข้าไป เข้าไป มีปืนไหม มีปืนไหม หยิบเอา หยิบเอากุญแจน่ะ กูจะไม่หยิบนะ เพราะกูไม่รู้ว่าต้องไขห้องไหน อ๋อ ประตูแม่งเปิด เอ้ย มึงปิดประตูทำไมอ่ะ มันมาเหรอวะ อะไรวะ อะไรนี่ อุ้ยเหี้ย โอ้ยเหี้ยแม่ง ไล่กูเลย มาอย่างนี้เลย มาอย่างนี้เลย กูตาย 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 เปิดประตู มึงยังอยู่นะ มึงยังอยู่นะ มันอยู่ไหมวะ ไปไหนละ โอ้ยเหี้ยแม่ง ไล่กูเฉยเลย อีนั่นไปไหนแล้ววะ อีนั่นมันตายอ่ะ โดนผีตบ ดูห้องนี้ดิ ห้องนี้มีอะไรไหมเอ่ย อะไรวะ ก็อยู่นะ มันอยู่ห้องไหนวะ สวัสดี สวัสดี มันมาเหรอ มันมาเหรอ มันมาใช่ไหม อุ้ยเชี่ยมาจริงด้วย มาจริงด้วยว่ะ เอเลียนเอ็ก เอเลียนเอ็ก ไอ้สัตว์ เล่นสองคนไม่ไหวว่ะ มันตึงมือเกินไปอ่ะ เอาจริงนะเว้ย นั่นไง มันออกจริงด้วย มันออกจริงๆด้วย สรุปมันเล่นได้แค่สองคนเหรอวะ ไอ้เชี่ย อะไรเนี่ย มาเด้อ โอ้ สองคนก็สองคนวะ เล่นแค่นี้กูเล่นแค่นี้แหละ ไป ไปกันเลย <coughs> ไปกันเลยกูหู <coughs> ไปกันเลย คอกูแหบอ่ะเนี่ย ลูกชุนปืน เกะมีอะไรไหม ลิ้นชัก ของเปล่า ของว่าง ไอสัตว์ ไม่มีเหี้ยอะไรเลย อะไรนี่ ลูกดอก ไม่ไม่ไม่ ห้องนี่ล่ะ ลิ้นชัก ดูในลิ้นชัก ไม่มีอะไร ยังอยู่นะไอสัตว์จะหนีกูนะ อย่าเพิ่งหนีกูนะเว้ย อะไรนี่ เหมือนจะไม่มีอะไร ไอ้ตรงนี้แหละก็ไม่มีอะไร เฮ้ย ลิ้นชัก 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 ไม่มี หลบอะไร หลบอะไร มันมาเหรอ มันมาเหรอ มึงหลบทำไมอ่ะ อ๋อ นั่นไง อ๋อ กูเล่นกับเอเลี่ยนเอ็กไปใช่เหรอ กูเล่นกับเอเลี่ยนเอ็กไปใช่เหรอวะ ทำไมกูได้เล่นกับไอ้ตัวนี้อ่ะ คืออะไร นี่จะเป็นห้องสุดท้ายแล้วนะครับ มาเล่นได้แค่2คน เล่นได้แค่2คนเว้ย เอาแค่นี้แล้วกัน หา4คนไม่เจอเลย มันมีตัวอะไรยัง ยังไม่มี เฮ้ยอย่าปิดดิ เปิด มึงปิดทำไมเนี่ย ห้องนี้มีอะไรไหม ไม่น่ามี ไม่มีของ ไม่มี ทำไมเป็นตัวนี้วะ ผมหาเอเลี่ยนเอ็กก่อนนะ สถานการณ์ย่ำแย่ กูโดนผีไล่ ออกไปไม่ได้ <coughs> ยังไงดีวะ ผีมันอยู่ตรงนี้แน่นอนอะ ไม่ใช่ผีหรอกเอเลี่ยนนี่แหละ โอ้ย เพื่อนอยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นี่ไอ้สัตว์ โอ้ กูกว่าจะหนีผีมาได้นะ เอาจริงนะ ไปกันเลย ไปกันต่อไหม นั่งเหรอ นั่งเหรอ มันมาเหรอ มันมาเหรอ ปิดไฟฉายก่อน เปลืองแบต เหี้ยระทึกจัดแม่งไอ้สัตว์ โอ้ มาเล่นผมหา10กว่ารอบนะครับ เล่นได้แค่2คน 3-4 คนไม่มีเลย เอเลี่ยนแม่งก็ยืนอยู่นี่แหละ สัตว์ ไม่ไปไหนสักที มาสักทีนะมึง โอ้โหย อันตรายว่ะ อันตรายว่ะ กล้องวงจรปิด <coughs> ก็ไม่เห็นด้วยแม่ง ฐานไฟฉายอย่าหมดนะมึง ฐานไฟฉายอย่าหมดนะ เอ้า มึงกลัวอะไรเนี่ย ไม่แล้วเหรอ อะไร ล่อมันทำไม มึงล่อมันทำไม ไอ้เหี้ยกวนตีนหรือเปล่าเนี่ย โห <laughs> มันล่อทำไมวะ มันไปด้านซ้าย โอเคแล้วใช่ไหม โอเคหรือยัง ไปกันเลย ไปเร็ว ไปเร็ว อะไรอ่ะ เดี๋ยวกูไปเอง เอ้า ออก ไอ้เหี้ย โคตรเหี้ยเลย มันมา มันมา เอา ปึ๊บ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  พอ ผมจะบอกว่า ไม่เล่นแล้วนะครับ ไม่เอาแล้ว เข้าทีไรก็มีแต่สองคน สองคน สองคน มีคนเกรียนด้วยแม่ง ดึกของไปผมอ่ะ ให้ผีมาฆ่าผม อีกคนหนึ่งก็ถือปืนแล้วก็โยนทิ้งให้ผี โอ้ โคตรเหี้ยเลย ผมไม่เล่นต่อแล้วนะ เล่นไปถึง5 part ต้อง5 part ไปไม่เอาแล้ว เอาแค่4 part ก็พอแล้วนะ โอเค เล่นไม่ผ่านด้วย เล่นยากด้วย ชิบหายเลย โอเคครับ ใครที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมมองตรงนี้ไง ผมมองตรงนี้นะครับ กล้องอยู่ตรงนี้ แต่ผมต้องมองกล้องแบบนี้ ต้องมองไงวะ เอาเป็นว่ากล้องอยู่ตรงนี้ครับ กล้องอยู่ตรงนี้ แต่ว่าตาผมมันจะแปลกๆหน่อย ถ้ากล้องมันอยู่ตรงหน้ายังดีกว่าอีกนะ โอเค ก็เช่าเลยครับ โอเค พอแล้วสำหรับเกมนี้นะครับนะ